มาดูในส่วนของ What's New SolidWorks สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของ Section Part นะครับ อันแรกนะครับ หัวข้อ Hybrid Modeling นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปกติเนี่ย ตัว SolidWorks เองเวลาได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่เป็น BREP mapping นะครับ หรือว่าพวกไฟล์ที่เป็น mesh ต่างๆเนี่ยแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ได้เลย ปกติเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ครับ เราสามารถทำได้เลยครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ผมจะลอง chamfer ดูนะครับ ก็สามารถคลิกแล้วก็ใช้คำสั่ง chamfer ได้เลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรากดอย่างนี้เราจะไม่สามารถใส่อะไรได้เลยนะครับ หรืออย่างเช่นอยากจะใช้คำสั่ง extrude สร้างขึ้นมาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนี่สร้างสเก็ตที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็จะใช้คำสั่ง extrude สร้างขึ้นมาและนี่นะครับก็เป็น What's New สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในส่วนของตัว Hybrid Modeling ครับ